โอเคก็กราบครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมวัวทองนรกโชคลาภกันอีกแล้วนะครับก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มา ต้องมาซ้ำกันอีก นะ บอกเลยว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องซ้ำยังไงก็ต้องย้ำนะเพื่อนๆนะ มาครับผม bet ห้า auto สามสิบครับไปดูไปรับชมกันเลยนะครับนะ ส่วนในวันนี้นะฮะจะมีกิจกรรมในการร่วมรุ้นร่วมสนุกในกลุ่มนะครับนะใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าร่วมรุ้นกิจกรรมนะฮะในกลุ่มอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะในวันนี้นะครับนะรอบค่ำนะครับ อ่ะส่วนใครอยากจะให้เล่นเกมไหนยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลย มาครับผมกระโดดแล้วครับโอ้โห bet ห้ามา เอาดีมารุ้นมาดูกันครับเพื่อนๆนะ สายหัวสายปั่นสายเสือสายหนูสายอะไรขอกันเข้ามาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมซื้อเกมปั่นนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้นะครับโอ้โหประทัด <laughs> โอ้ย เอ้ย โอ้ย ไปกันนะ เฮ้ย ติดหรือเปล่าอือหือไม่ติด มาเรื่อยๆนะฮะวันนี้มาแบบ สบายๆนะทุนหลักร้อยนะ เกมวัวลูกรักนะฮะในรอบวันนี้ <laughs> หลายๆคนก็ขอกันมาสวยครับ มา ก้อนทองมาดีโอ้โหหนึ่งร้อยสาม หลายๆคนนะก็ขอกันเข้ามาบอกโอ้โหเล่นเกมวัวให้ดูกันทุกวันเลยได้ไหมชอบมากนะฮะ ก็ดูแล้วก็ต้องได้เทคนิคไปด้วยนะครับนะ สวยครับกระโดดอีกแล้วครับดูดิเพื่อน มาดูว่าจะคูณสิบหรือเปล่านะฮะ รอบวันนี้กระโดดค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ แต่คูณไม่คูณเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกนะฮะ เพราะบางวันเนี่ยแทบจะไม่กระโดดเลยนะฮะ โอ้โหประทัด อีกแล้วเพื่อน คือบางวันเนี่ยแทบจะไม่กระโดดเลยนะแต่พอกระโดดเนี่ยคือมันปังมากแต่บางวันเนี่ยกระโดดดีนะแต่ว่าจ่ายเกลือนะโอ้โหวันนี้ลูกลุ้นแบบนี้เยอะมากเลยอือประทัดอีกแล้วเพื่อน สวยครับคำนวณอีกหนึ่งรอบครับเพื่อนโอ้โหดูดี <laughs> วัวนำโชคฮะหนึ่งร้อย มาดีฮะวันนี้นะเกมหน้าเกมสวยนะฮะ จ่ายดีคอมโบได้นะฮะวันนี้นะปรับเป็นสิบฮะออโต้สามสิบ ก่อนทอกได้มาครับคำนวณไปเพื่อน ต้องอาศัยในการปรับขยับเบ็ดกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ก้อนทองมาอีกแล้วฮะโอ้โหดูดี สองร้อยฮะ ทุนหลักร้อยนะวันนี้นะ ทุนสี่ร้อย แรงดีไม่มีตกฮะ สายวัวนะครับนะ ก้อนทองคำนวณอีกไปกันต่อฮะ โอ้โหวันนี้ลูกลุ้นมีเยอะฮะ โอ้โหขาดตัวเดียวเพื่อน น่าเสียดายมาก เอาไปกันต่อฮะ สุดไปเลยนะสำหรับสายปั่นเกมวัวนะ เดี๋ยวเกมเสือรอไว้เลยนะที่ขอกันเข้ามานะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้นะครับนะ วันนี้ขอมาซ้ำวัวกันอีกหนึ่งรอบนะครับนะ bet สิบฮะ auto เหลืออีกสิบสองครับโอ้โหอีกแล้ว ติดดีนะแต่มันไม่จ่ายนะเพื่อนนะวันนี้ติดดีแต่มันไม่จ่ายนะ โอ้โห ต้องเป็นเกมยืนกันนานแน่นอนนะฮะในวันนี้นะดูแล้วนะครับนะ ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อยืดเยื้อ แต่สุดท้ายนะก็อยู่ที่ว่าความพอใจของเรานะฮะว่ากำไรประมาณไหนเราก็จะพอนะครับนะเฮ้ยส้มเพื่อน ขูดหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ อ่ะสุดท้ายก็อยู่ที่เราฮะเอ่อพอใจนะพอใจประมาณไหนนะเบ็ดสามสิบฮะไป ถ้าเกิดว่าพอใจเพียงหลักร้อยก็หยุดฮะไม่ต้องซีเรียสนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทะเยอทะยานไปนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ การทะเยอทะยานไปเนี่ยก็ต้องอาศัยในการเพิ่ม bet ในการสู้นะสำหรับสายปั่นนะเพราะว่ามัน ลุ้นแค่ว่าคูณสิบนะฮะหรือว่าแตกนอกนะครับนะ เพราะว่ามันไม่มีลุ้นเหมือนกับเกมซื้อนะเราสามารถกดซื้อได้นะหรือว่าโอ้โหลุ้นกรอบทองเป็นวายอาจจะแบบโบบะนะฮะอาจจะพิธีรีตองอาจจะเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกมสายโบนัสนะ สายปั่นเลยฮะอันนี้ก็สำหรับเอ่อสายไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะมากฮะขอแบบมันๆจุกๆนะฮะเกมวัวเกมเสือเกมหนูเกมกระต่ายนะได้หมดเลยนะสำหรับสายปั่นไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะแต่อยู่ที่ว่าถนัดแบบไหนชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับนะ มาครับผมปั่นมือกันต่อฮะ bet สามสิบมือไปเพื่อน ไปฮะ โอ้โห ส้มมา auto สามสิบ ยังได้อีกหรือเปล่ายังมาอีกหรือเปล่าฮะ อยู่ในรอบเวลาอะไรอ่าใคร เออใครๆก็อยากจะรู้ใช่ไหมเวลานี้นะวันนี้เราก็อยู่เวลาประมาณบ่ายสองนะบ่ายสองนะฮะ สวยครับโอ้โหมาอีกแล้วเพื่อนก้อนทองมาอีกแล้วเพื่อนเบ็ดสามสิบโอ้โหหกร้อย <laughs> บางคนก็ทักกันเข้ามานะฮะเล่นเวลาไหนบ้างนะครับนะใครอยากจะรู้ guideline เวลาไหนนะครับนะก็สามารถที่จะทักมาสอบถามกันได้นะครับผม อ่ะส่วนใครนะที่เข้าไปค่าย พี จี นะครับผมที่เจอ bet สูงๆนะครับนะเออในช่องนะครับผมก็จะปักหมุดไว้แล้วนะฮะเออว่าขั้นตอนในการเข้าที่จะเริ่ม bet เอ่อตั้งแต่หนึ่งบาทนะครับนะ จะเข้าตรงไหนนะครับนะเข้าไปดูในรูปได้นะครับโอ้โหมาก้อนทองมาแล้วเพื่อน โอ้โหดูดิ เอาไงล่ะ เก้าร้อยฮะ bet ยิ่งสูง bet ยิ่งหนักกำไรก็จะยิ่งดีไปด้วยนะครับนะ ในรอบวันนี้นะ ติดตามกันไว้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อผู้ติดตามเก่าหรือผู้ติดตามใหม่นะครับนะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะฮะก็ช่องก็จะลงคลิปให้ดูกันทุกวันเลยนะครับนะหรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามกับเพื่อนๆในกลุ่มนะฮะหรือว่าพูดคุยเอ่อกับพี่บังได้เช่นกันนะครับ อย่าลืมกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะฮะ เวลานะฮะสามทุ่มโอ้โหมาฮะ สวยอีกแล้วครับก้อนทองเพื่อนเอ้ยโอ้โหหกร้อยโอ้โห บอกแล้วไม่ให้รักได้ไงฮะ สำหรับสายปั่นฮะแรงดีไม่มีตกจริงๆนะฮะ เล่นจนแบบว่าเรารู้เทคนิครู้ไก่มันหมดแล้วอะ มาสิมาสิมาสิเพื่อนโอ้โหน่าเสียดายฮะ สงสัยต้องปรับ bet ให้สูงกว่านี้นั่นแหละ ดีไหม ขอ auto สักสิบก่อนมา ให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับนะ ในการเดิน trick step ต่างๆอันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่านะ ให้เขาเรียกว่าอยู่ที่แต่ละคนนะฮะเทคนิคแต่ละคนนะฮะในการเดินนะครับนะจะไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนก็อาจจะ save ทุนในการเดินนะบางคนก็อาจจะหวังกำไรในการปั่น นะเป็นธรรมดาอยู่แล้วฮะ วันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะมารับชมให้ดูนะฮะว่าเทคนิคในการเดินเป็นแบบไหนนะครับนะ auto ห้าสิบ bet สามสิบฮะ ค่อนข้างจะเป็นเกมนานหน่อยนะฮะ ยังไงก็ ต้องลุ้นกัน ลูกติดวันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่านะครับนะคานลงมาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีนะ แต่ก้อนทองเนี้ยก้อนทองวันนี้มาดีมากนะ เช็คก้อนทองด่วนเลยฮะวันนี้นะครับนะ วันนี้วันพุธนะครับนะ ก้อนทองค่อนข้างที่จะลงดีสำหรับเกมสายวัวนะครับ แต่ก็ต้องดู bet ด้วยนะฮะว่า bet ไหนค่อนข้างที่จะมาดี bet ไหนค่อนข้างที่จะเกลือนะครับนะยังไงก็ติดตามกันได้นะฮะ สังเกตนะฮะสังเกตดูเทคนิคในการเดินโอ้โหวันนี้ ลูกลุ้นแบบนี้มาเยอะมากจริงๆนะฮะแต่ว่าไม่ติดนะฮะเพื่อนๆนะค่อนข้างที่จะเกลือกันเลยนะฮะ เราก็ต้องอาศัยนะครับจุดก่อนจุดก่อน ดูแล้ว bet สามสิบเหมือนจะไม่ค่อยจ่ายนะฮะ ขอกดมืออีกหนึ่งรอบเพื่อน bet ห้าสิบฮะกดมือครับมา โดดมาโดดมาโดดมาแล้วครับผมโอ้โห bet ห้าสิบมานี่แหละฮะมารุ้นมาดูกันฮะว่าจะปิด job ได้หรือเปล่า นะจะปิด job จะปิดเกมได้หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่าปิดเกมได้รอบนี้เราเลิกเลยนะครับเพื่อนๆนะยังไงเราก็กำไรแล้วฮะ นี่กำไรก็ประมาณ สามพัน กว่าเอ้ยประมาณเออ สองพัน กว่านะก็ถือว่า work แล้วนะครับนะ อันนี้ก็ต้องมารุ้นกันว่าจะลงหรือเปล่า นะฮะโอ้โหส้มไป เอ้ยก้อนทองเพื่อนขอก้อนทองไม่ต้องเต็มก็ได้ โอ้โหก้อนเดียวสี่เวนไม่ต้องเต็มหมายถึงว่าสามก้อนสี่ <laughs> เอาคนมือต่อฮะ หากันไปต่อฮะหากำไรกันต่อเพื่อน โอ้โห น่าเสียดายฮะอุตส่าห์เออเข้า bet ห้าสิบนะแต่ว่าจ่ายมาค่อนข้างที่จะโอ้โหน้อยมาก นะ กดมือฮะไป หาแตกนอกกันต่อฮะเพื่อน ดูแล้วน่าจะไม่เข้าเว้ย โอ้โหไม่คำนวณ สองแดงไป เอามาคำนวณมาเพื่อน ห้าร้อยโอ้โห ประทัดไปเบาเกินฮะ กระโดดอีกรอบไหมโอ้โหไม่มาโอ้โหดูก้อนทองตั้งมาสิ ดูก้อนทองตั้งมาสิเมื่อกี้โอ้โหน่าเสียดายฮะ bet ห้าสิบ bet ห้าสิบ bet ห้าสิบโดดอีกหนึ่งรอบเพื่อนเอ้ยมารุ้นกันนะฮะโอ้โห เอาแล้วฮะรอบนี้นะฮะมาดูว่าของจริงหรือเปล่านะเมื่อกี้ไม่จ่ายนะเพื่อนนะ เมื่อกี้ไม่จ่ายรอบนี้มาดูกันครับผมว่าจะเป็นตัวไหนจะลงจะโคนตัวไหนโอ้โหไปทรงไม่ได้เพื่อนนะผ่านก่อน ประทัด ประทัด ประทัดครับโอ้โหโอเคไม่เป็นไร bet ห้าสิบก็ถือว่าได้อยู่ฮะ เป็นไงล่ะครับผมรับรางวัลก้อนโตอาจจะตัวไม่แพงมากนะฮะแต่ว่าเราอยู่ที่ bet ห้าสิบนะก็สามารถทำกำไรให้เราหลักพันได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะ เป็นไงฮะพอแล้วดีกว่านะพอแล้วกำไรประมาณนี้ก็ถือว่า work แล้วนะครับนะ อ่ะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะฮะวันนี้วัวทองแรงดีจริงๆไม่มีตกนะครับบ๊ายบาย